สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราพาน้องนารูโตะมาวิ่งทรายค่ะ มาลองดูก่อน ยังไม่เคยได้ลองวิ่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งประมาณสัก3เที่ยวค่ะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำชี มีหินด้วย นี่ค่ะ นารูโตะ ยังแต่งไม่เสร็จนะคะนี่ เดี๋ยวจะซื้อหมวกมาใส่ ดูแม่น้ำชีก่อน น้ำกำลังจะขึ้นนะคะ รถแมคโฮกำลังทำอะไรเนาะ มาแล้วค่ะ มาดูว่าจะไปได้ไหมนะคะ เจิมครั้งแรกเลยค่ะ ทรายเปียกด้วยนะคะ พอดีเมื่อคืนฝนตกใส่ กระบะก็ใหญ่ โอเค กระบะมันใหญ่ 3เที่ยวว่าแม่นติ เที่ยวที่3ค่อยเอามาให้ได้ไหมอ่ะ 3เที่ยวค่ะ ลองบืนมันสิบืนได้บ่
นะ ไปถ่ายหุ่นนะเดินถ่าย
ให้มันบืนได้บ่
ไปถ่ายเพื่อนเกียร์สองเกียร์สองต่อแล้วเกียร์สอง
โอ้เกียร์สองแล้วเนี่ย อืม โอเค
แห้งบ่
แฮง กระโดดเลย
นั่งท้าย เรียบร้อยแน่นอน
<sighs> เฮ้ย
ไป ปิดเข้ามาเอาหยาไม่ยัง
บ่มีแนวปิดเลยนะ
นี่ครับเกียร์สองนะครับอันนี้คือเกียร์หนึ่งขึ้นบนเกียร์ถอยลงล่างอันนี้ข้างเกียร์ถอย
อู้
กระโดดนะเกียร์สองนะ ปากบ่อนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับอันนี้เกียร์สาม ปากบ่อนี่ไม่ต้องห่วง กระโดดแน่นอน เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยนี่ slow มากครับ ใครที่เอาไปทอยปากบ่อนี่
แฮง
รีบเลย เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก
อืม
นี่
นี่จะเกียร์นี่หกบ่
หกเกียร์ ถ้าใส่เกียร์ speed เข้าไปนี่ไม่ต้องสืบความแรง
บัดใส่ทรายแล้วคือนิ่มดี
โอ้ เตือนเลยเฮบ เตือนเลยเฮบ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน แต่วิ่งดีนะ เนี่ย พวงมาลัยนิ่มๆครับนิ่งๆเลย นิ่งมากครับมันเป็นรถวิ่งหลังถนนมาก่อนมันก็เลยนิ่งครับ แล้วมันเป็นรถที่วิ่งในกรุงเทพด้วย พวกระบบมันก็เลยครบมันก็เลยดีหมดครับ โอเค
แล่นใกล้ๆอะพอดี
เล่นไกลก็ได้เนี่ย
แล่นไกลก็ได้
เล่นหนักนี่เล่นดีนี่รถหนักอ่ะ คันใส่ยางพันหรือยางพันลอยนี่แล้วก็นี่เนี่ยโอ้อัศจรรย์เลย คือเกียร์ลูกเนี้ยสำหรับยางพัน กับยางพันร้อย
ล้อมันสูงบ่
คันใส่สองยางนี่เข้าไปเนี่ยโอ้ พอดีมับเลยเก็บเกียร์รอบก็ต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายเลย มันเข่ารอบกันพอดีอันนี้คือเขาลดหน้ายางลงเกินไป เขาลดลงหลายมันก็เลยเห็นแต่รอบมันจัดแมน
มันก็เลยช้า
มันก็เลยได้กำลังเยอะ
ใส่ทรายแล้วก็นิ่มดี เที่ยแรกเลยแม่นบ่เนี่ย เจิม
เดี๋ยวแรกเลยแหกมัน เจิมกับเจิมแลนไส้สำนะแลนไส้เดี๋ยวราคาดีนะ คือดากันบอลน่ะออกมาที่แรกเดี๋ยวแลนไส้เลยมันก็เลยตอนออกมาแรกๆมันก็เลยได้เงินได้งานดี
มันคือของยายชาดาแท้
อาดา เต็มกับ
<laughs>
เราอยู่สือผักอยู่ ผักเต็มกับ ใหญ่พาไปใหญ่ทางอยู่บ่า ไอ้ไฟเลี้ยวจะบ่า
สามเลี้ยวสามเลี้ยวพะนะสามรอบสิบ่ค่ำซ้ำ
ทำ ก็ต้องห่วงเรื่องทำ ไอ้เสียมาหอดพอดี เอารถเล่าได้ขึ้นสไลด์วะ
ฮะ
รถประเทศเล่าได้ขึ้นสไลด์เป็นยังบุเนี่ย มึงอะไรเกียร์เอาสุดยอดวะ
กระโดดเลย แฮงหลาย
แห้งสักไหล
เอาไปทำบุญ
ที่ไหนมีทำบุญแบบนี้โอ้ยไปสาทางเดี๋ยวจะไปหอด
ฝนสิตกอีกแล้วเนี่ยนะ
ก็รอดดอกเพื่อนแท้
สามรอบนี้ต้องมีรอบสุดท้ายที่ฝนตก
เนี่ย ตั้งแต่ออกจากหน้าบ้านมือเช้านี่ก็ฝนตกกันมา โอ้เป็นจะตกก็ตก
เกียร์ได้ดิ
อย่าหกแล้ว
สุดแล้ว นี่อีกเกียร์หนึ่งพอดีเลย
ถ้าไผว่าอยากเปลี่ยนเฟืองไทยก็ใส่ซื้อ7เกียร์มาใส่7 speed เกียร์ของตรงลูกละ50,000กว่าบาท เฟืองไทยก็หลายบาทด้วยกัน แต่ว่าสำหรับ เขาไปเรียนหนางานนี่ คอยปากบ่อกับวิ่งในหมู่บ้านนี่ตั้งนี่พ่อ แต่กับผู้ใดจะไปเรียนสายล่องก็ยังสายเชิงเศร้า เรียนสายล่องที่ว่าไปกับเดี๋ยวหนึ่ง80 โล100 โลอันนั้นต้อง ไล่เฟืองไทย11เฟือง10 10 11
คนอยากเบิ่งตอนมันแล่นซื่อๆดอกมันเลยบ่ทันได้ไป
เขาก็ท่านได้ชัดเจนนี่ว่าเขาสิใส่หมวกหรือสิใส่หยัง แต่นี่
มัน
ขึ้นอยู่กับลูกค้านะว่าจะใส่อะไรแต่ว่าในใจตัวนี้สิใส่หมวก งาม
ถ้าใส่หมวกก็จะงามล่ะล็อกกี้อะ
ล็อกกี้ใส่หมวกงาม นี่แต่คนว่าใส่หมวกงาม
ล็อกกี้มันแต่งขึ้นเด้
แม่นแต่ใส่หมวกมันรอหล่น เป็นทุกคันว่าจะใส่หมวก
ถึงในมอแล้วค่ะ
ทันบ่เนาะ ก็บ่ทัน
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ